วันนี้โรสโกพามาดูหนังเรื่องอะไรคะพี่ปั๊ก
วันนี้มาดู Doctor Strange ครับภาคใหม่ล่าสุดเลย
Doctor Strange ภาคใหม่ล่าสุดเลยค่ะ
นะครับเราจำชื่อภาคไม่ได้
เพราะว่าจริงๆส่วนตัวเราก็คือชอบมาเวลมากนะคะ
ใช่ครับก็วันนี้มาที่Embassy เลย หลังจากที่มาเป็นแฟนของ Rose Gold ใช่ไหมครับ เราก็ได้แบบดูแลเหมือนครอบครัว แล้วก็ได้ไปเที่ยวด้วยกันกับ Rose Gold ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีญี่ปุ่นดูไบอุ๊ยไปทุกประเทศเลย
ตอนนี้ที่ปุ๋ยได้ไปนะคะ ก็มีโซเนวาคีรีแล้วก็ ทำทุกทริปได้เลย แต่ก็รอคิวที่จะไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกา สวิตเซอร์แลนด์ มาลดีฟ เกาหลีก็พิชิตได้แล้วค่ะโรสโกนะคะสำหรับปุ๋ยก็คือครอบครัวเลย เป็นทุกอย่างให้เลยจริงๆค่ะ ก็คือที่มีวันนี้ก็เพราะโรสโกเลย
นอกจากจะเป็นเครื่องมือทองคำให้กับเราแล้ว เปรียบเสมือนอีกอย่างหนึ่งก็คือ ครอบครัวนั่นเองจะ
วันนี้เปรียบเสมือนรวมรุ่น
รวมรุ่นรวมป้ารวมญาติพี่น้องพี่ป้านาอา
มีทั้งพี่ทั้งน้องนะครับเพราะแต่ละคนเนี่ยมาจากหลาย ๆ จังหวัดเลยนะครับอย่างต่างเดินทางมาเพื่องานงานนี้เลย
ใช่
เพราะว่ามันเหมือนกับ ครอบครัวเราเหมือนพ่ออะเรียกลูก
อือหือ อืม
ๆ มานั่งดูหนังด้วยกันนะฮะ
ใช่ใครที่กำลังดูเราอยู่ Rose Gold Thailand นะ อยากมาเป็น Family กับเราที่นี่อบอุ่นมาก จริงๆ
เราพร้อมต้อนรับทุกคนครับ
ค่ะ
ก็ตอนแรกเนี่ยเข้ามานั่งบนเตียงก็รู้สึกว่าน่านอนมากๆเลยค่ะแต่ว่าพอแบบหนังฉายแล้วก็รันไปเรื่อยๆอ่ะก็คือหลับไม่ลงเลยค่ะเพราะว่ามันมากๆ
เอาจริงๆเป็นสาวก Marvel อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ดีใจมากที่แบบ CEO พา partner ทุกคนมาแบบรวมกันเพราะทุกครั้งอ่ะเราจะไปดูคนเดียวหรือไม่ก็ไปกับเพื่อน แต่รอบนี้คือแบบเรามากันเยอะมากนะคะ แล้วก็เหมาทั้งโรงเลย แล้วก็สนุกมากๆเลยค่ะ แล้วก็ฟินด้วยว่าเราได้ลงนอนด้วยที่ไม่เคยได้แบบนี้มาก่อนเลยค่ะ
ตอนนี้ก็รู้สึกยังไงบ้างก็รู้สึก
สุดยอด
คำเดียวค่ะ สนุก
หนุกมาก
ก็คือลืมไปเลยนะคะว่า เอ๊ะ เราพา partner มาด้วยอะไรเงี้ย คือตั้งใจดูมากคนนี้นี่คือแบบว่า
โหนั่งจ้องไม่หยุดเลย
คือจ้องแล้วก็แบบลืมไปเลยว่าวันนี้เราจัดงานอยู่นะคะ
ต้องบอกว่าไม่ได้คิดอะไรเลยนะตอนจัดงานคือไม่ได้คิดจริงๆคือตอน
ใช่ <laughs> ไม่คิดเลย
ยังไงยังไงเรื่องของ Marvel หนัง Marvel ยังไงผมก็ต้องดูอยู่แล้วแต่ว่าพอปรากฏว่าดูไปดูมาก็คิดถึงว่าเออทำไมเรามาดูคนเดียวอะไรเงี้ยเออแล้วก็เลยเหมาลงพา partner มาเที่ยวด้วยกันเลยมาดูด้วยกันไปเลย
ใช่ เหมารวมไปเลยดีไหมอะไร ไม่มีเหตุผล
ไม่มีเหตุผลพบกันกับงาน
นะคะ
CEO เหงารอบหน้านะครับว่าจะเป็นที่ไหนอะไรเจอกัน
ใช่ว่า วันนี้ไม่เหงาวันนี้หายเหงา ไปแล้วก็วันนี้ขอบคุณเซ็นทรัลเอมบ s ซีมากๆโรงหนังเอมบ s ซีก็คือแบบดูแลเราอย่างดีมีน้ำ Rose Gold มีป๊อปคอร์น Rose Gold คือแบบขอบคุณมากๆเลยนะคะไว้เจอกันงานหน้านะคะบ๊ายบาย